สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่อง Memory Dream Fun นะครับ วันนี้ก็กลับกันมาอีกครั้งกับการรีวิวอนิเมะ เรื่องใหม่นะฮะที่อยากจะแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ วันนี้ก็พูดจาได้ดีขึ้นนิดนึงนะฮะพอดีไปอุดฟันด้านหนึ่งมาแล้วนะครับ แต่ก็ ยัง ปวดฟันอีกด้านหนึ่งอยู่นะ ถ้ายังไงก็ขออภัยถ้าเสียงอู้ยี่ นิดหน่อยนะครับ วันนี้นะฮะผมก็จะมาแนะนำการ์ตูนเรื่องหนึ่งนะครับ ที่เรียกว่าเป็นแนวอิเซไคนะฮะที่หลายๆคนอาจจะค่อนข้างเบื่อกันนิดหนึ่งนะฮะแต่ถ้าใครชอบแนวนี้ก็เชิญรับฟังต่อได้เลยนะครับ กับเรื่องที่มีชื่อว่า บันทึกการเดินทางต่างโลกของนักเก็บวัสดุนะครับ ซึ่งเขียนโดยคุณมาซุโอะคิโนโกะนะครับเป็น light novel นะครับแล้วก็ตีพิมพ์ในสำนักพิมพ์ Alpha Police นะฮะอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อเท่าไหร่นะฮะผมก็ เพิ่งเคยได้ยินตอน search ข้อมูลอะไรแบบนี้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น light novel นะครับ แล้วก็ได้ดัดแปลงเป็น manga นะครับ โดยคุณ โทโมโซะนะครับที่เป็นคนวาดภาพนะครับ แล้วก็เป็นสำนักพิมพ์เดียวกันนะฮะในเวอร์ชัน manga คนเขียนก็ในเรื่องเป็นคนเดิมนะครับ ก็คือคุณมาซุโอะคิโนโกะนะครับ อันนี้ก็จะเป็น การ์ตูนที่ ตีพิมพ์ไว้จำนวน 8 เล่มนะครับ แล้วก็ได้รับสร้างเป็นแอนิเมชันฉายในปีนี้นั่นเองนะครับ ในไทยมี light novel เรื่องนี้หรือว่า manga เรื่องนี้หรือยังนะฮะ คิดว่าน่าจะยัง ไม่มีนะครับ แต่ว่าเราสามารถดูแอนิเมชันเนี่ย ได้ทาง Netflix iqiyi blibli นะครับ หรือว่าดูฟรีแบบไม่ต้องเสียค่าสมัครรายเดือนก็จะดูได้ที่ช่อง Muse thailand นั่นเองนะครับ อาจจะตอนฉายช้ากว่าแอปนิดนึงนะ แต่ก็ดูได้ฟรีนะฮะ ถูกลิขสิทธิ์ด้วยนะครับ ก็สนใจไปดูในช่องทางต่างๆ ที่ได้พูดมา ได้เลยนะครับ เรื่องราวบันทึกการเดินทางต่างโลกของนักเก็บวัสดุนะครับ หรือว่าชื่อภาษาอังกฤษชื่อว่า A Gatherer's Adventure in Isekai นะฮะ อันเนี้ย ก็จะเป็นเรื่องราวของชายคนหนึ่งนะครับที่ มีนามว่าทาเครุนะครับ ทาเครุเนี่ย เขาก็เป็น พนักงานบริษัทธรรมดานะครับ ชื่อเต็มๆของเขาก็คือ ทาเครุ คามิชิโร่นะฮะ ชีวิตเขาเนี่ยต้องเปลี่ยนไปเมื่อถูกอัญเชิญไปยังต่างโลกที่ มหานครที่มีชื่อว่ามาเดอุสนะครับซึ่งเป็นดินแดนแห่งดาบและเวทมนต์นะครับ ก็เหมือนอิเซไคทั่วๆไปนะฮะที่ถูกอัญเชิญไปต่างโลกหรือมีโรคร้ายหรือทำงานจนเหนื่อยตายอะไรประมาณนั้นนะฮะเหตุผลก็ <laughs> ไม่ต้องมาสนใจมันมากนักนะเพราะว่ามันมาแนวๆนี้อยู่แล้วนะครับเขาก็ได้รับ skill ติดตัว ไปยังโลกนี้มากมายนะครับ พลังกายที่ถูกเสริมความแข็งแกร่งเวทมนต์ที่เพิ่มขึ้นอย่างมากนะครับแต่ว่าเขายังมีความสามารถสุดโกงนะครับที่ใช้ในการ search หาวัสดุมีคุณภาพนะครับพรีเมียมเกรด A อะไรแบบนี้ ได้ด้วยนะครับจึงเป็นที่มา ที่เป็นชื่อว่าบันทึกการเดินทางต่างโลกของนักเก็บวัสดุนะครับทาเครุเนี่ยเขาก็ได้เดินทางไปยังที่ต่างๆในเรื่องนี้ครับมันอารมณ์แบบแนว ซีรีส์อิเซไคดูเพลินๆน่ะเหมือนคุณลุงวัย40ที่ ขายของไปเรื่อยนะครับถ้าใครไม่ชอบแนวดูเพลินๆดูเรื่อยๆแบบนี้ก็อาจจะ ไม่ตรงจริตท่านนะฮะอาจจะต้อง ขออนุญาต ให้ไปรับชมเรื่องอื่นแทนแต่ถ้า ใครชอบแนวดูเพลินๆนะฮะดูได้เรื่อยๆ ไม่ได้มีความตึงเครียดมากในเนื้อเรื่องนะครับ แล้วก็ ไม่ได้มีปัญหามากมายนักในเนื้อเรื่องให้เราแบบ ได้จับต้องได้ขนาดนั้นนะฮะ ก็สามารถชมเรื่องนี้ได้นะครับเป็นแอนิเมชันอิเซไค เบาๆนะฮะที่ไม่ได้ ใช้ความรุนแรงหรือว่ามีการต่อสู้มากมายนักนะครับเป็นการผจญภัยของ ทาเครุล้วนๆเลย ถ้าใครชอบแนวนี้ก็อาจจะ แนะนำนะฮะแต่ถ้าใครไม่ชอบก็อาจจะยังก่อนก็ได้นะฮะ ในด้านเรื่องของภาพอ่ะ ภาพมันก็ไม่ได้หวือหวาอะไรนะฮะ มีความสวยอยู่ระดับหนึ่งแต่ก็แบบไม่ได้แบบโอ้โหคมคาย คมชัดหรือว่าสวยงามเหมือนกับ UFO Table ที่ทำคิเมสึโนะยาอิบะนะทุกคน มันก็แบบบ้านๆอารมณ์ประมาณอนิเมะ เรทกลางๆหน่อยดูได้ทั่วไปนะฮะไม่ได้เป็น A list อะไรขนาดนั้นนะ ถ้าใครอยากดู A list อันนี้อาจจะไม่ใช่ เรื่องนี้นะครับ ก็ ไม่รู้จะเล่าเรื่องราวยังไงเลยนะเพราะว่าเรื่องราวในเรื่องนี้มันก็เหมือนกับการเดินทางไป จากจุด A ไปจุด B แต่อาจจะไปเกี่ยวเนื่องกับพวกปีศาจจอมมารอะไรแบบเนี้ย แบบเคยๆที่เกิดขึ้นในแอนิเมชันเรื่องอื่นๆนะฮะมันก็ไม่ได้ดูแปลกใหม่มากจะมีแปลกใหม่ก็คือตรงที่พระเอกเนี่ย มันสามารถใช้ความสามารถในการ search วัสดุ ที่ดีได้นะครับมันเลยได้เปรียบชาวบ้านในการแบบเก็บของมาขายหรือว่าผลิต ของจากหินแร่ที่มันไปเก็บมาได้นะฮะทำให้พระเอกเนี่ยก็ดูเทพดูโกงมากๆนะครับ ทั้งยังมีแบบว่า พลังเวท พลังดาบอะไรที่ดูเวอร์วังมากๆไปอีกนะฮะ แต่คิดว่าน่าจะ ยังไม่ถึงอานอส <laughs> ในเรื่อง ใครว่าข้าไม่เหมาะเป็นจอมมารหรอกนะฮะ เพราะว่าอันนั้น มันเวอร์ไปเวอร์จนแบบว่า ดูแล้วก็รู้สึกไม่สนุกอ่ะ เพราะว่ามันเวอร์จนเกินเหตุนะครับ เรื่องนี้มันไม่ได้เวอร์ขนาดนั้นนะ แต่ว่าจะถามว่าเรื่องหวือหวาขนาดที่จะต้องแบบ ระเบิดตูมตามอะไรแบบนี้ไหมก็คงไม่นะครับ ถ้า ชอบแนวเนี้ยและอยากจะต่อสู้กันมากกว่านี้นะฮะ ก็ ไปดูอีกเรื่องหนึ่งได้ที่เป็นนักฆ่าที่ผมเพิ่งได้รีวิวไปเมื่อไม่นานมานี้นะฮะ เรื่องราวมันก็คือเหมือนกับเดินทางไปเรื่อยๆนะฮะ ผจญภัยไปเจอศัตรูตัวใหม่นะครับ ไปเจอปัญหาต่างๆ ก็ ถ้าใครสนใจก็ไปดูได้นะฮะ ผมก็ไม่รู้จะพูดเรื่องย่ออะไรมากไปกว่านี้นะ เพราะว่า คือจะบอกว่า จุดมุ่งหมายของเรื่องนี้ผมก็ยังไม่ทราบแน่ชัดนะ ถึงแม้จะดูไปหลายตอนแล้วก็ตามนะ แต่ว่ามันก็ดูได้เพลินๆนะฮะ ถ้าใครว่า ชอบอะไรแนวๆนี้ก็แนะนำนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Memory Dream Fun ด้วยนะครับ สวัสดีครับ